สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์ก้อนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาออกแบบพระทรงเสมานะครับ เป็นหลวงพ่อโสธร ก่อนอื่นนะครับ เราต้องนำรูปภาพเนี่ยไปตัด background ไปตัดในเว็บ Remove นะครับ เว็บ Remove นี่เว็บนี้นะครับ เราจับ ตัวรูปภาพเนี่ยเข้าไปในเว็บ จากนั้นนะครับก็กดดาวน์โหลดมา ของเดิมก็จะเป็นภาพที่ไม่มี background นะครับ ขออภัยของเดิมก็จะเป็นภาพลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสีตัด สีแดง สีน้ำเงินอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ หยิบเข้าไปใส่ในเว็บอย่างนี้ นี่ ในเว็บไซต์นะครับ เขาก็จะทำการตัด background ให้เรานั่นเอง นี่ก็จะได้ เป็น PNG มานะครับ จากนั้นก็ดาวน์โหลดกลับคืนมา แล้วก็หยิบไปใส่ในตัว Illustrator นะครับ ทีนี้เรามาออกแบบกันนะครับ ก่อนที่เราจะออกแบบนะครับ เราจะใช้เครื่องมือให้เรากดไปที่ Ctrl R Ctrl R ก็คือโชว์ไม้บรรทัดนะครับ หรือหยิบเส้นไกด์ออกมานะครับ ตั้งเส้นไกด์ให้อยู่กลางหน้ากระดาษนะครับ จากนั้นเราก็จะหยิบ ตัวพระเนี่ยเลื่อนมาทางซ้ายนิดหนึ่ง หยิบมาเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาจัด center พระก่อน ด้วยความที่แน่นอนพระเนี่ยไม่มีความเท่ากันทั้งสองด้านนะครับ เราก็ มา จัด กดที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ จัด เรามองกะสายตาดูว่าตรงนะครับ ตรงเรียบร้อย เราก็ไปที่ Transparency นะครับ ไปตั้งคุณภาพสัก 50 พอนะครับ กด Enter เนี่ยมันก็จะจางลง จากนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่ Ctrl 2 จากนั้นละครับ จะใช้เครื่องมือ Pen Tool เครื่องมือ Pen Tool ตัวนี้นะครับ คีย์ลัดก็คือปุ่ม P กด P จากนั้นเราจะออกแบบตามสไตล์เรานะครับ เราจะไม่ เอาหูไว้ เราจะเริ่มต้นจากการออกแบบจุดนี้เป็นต้นนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ปลายเมาส์ของเราจะติดเส้นมา1เส้นนะครับ เราไปกำหนดจุดแรกมาแล้วนะครับ จุดที่2มากำหนดตรงนี้ คลิกซ้ายยังไม่ปล่อยเมาส์นะครับ ยืดอย่างนี้นะครับนี่ แบบนี้ ต่อไปมันจะโค้งไม่เข้านะครับ วิธีจะให้มันโค้งเข้าเราต้องหักแขน กดไปย้ำที่เดิมนะครับ จุดที่2คลิกปึ๊บ เป็นการตัดแขน จุดที่3กำหนดตรงนี้ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงโค้งเนี่ยเราคำนวณดูว่าเราจะมาจุดที่ 3 ตรงนี้ในช่วงของเส้นตรง แล้วดึงดูว่า ได้ไหม ประมาณนี้ ถ้าได้ก็โอเค ส่วนตรงนี้นะครับเป็นเงานะครับไม่ใช่ตัวพระจริง นี้เราไม่ต้องหักแขนนะครับเรากำหนดยืดมาตรงนี้ต่อเนื่องเลย แบบนี้ Ctrl Z กลับไปทีหนึ่งเรายืดมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ยืดตรงนี้มาเลย จากนั้นนะครับจุดที่ 3 หักสักนิดนึงแล้วดัดอ่อนช้อยลงตามพระ แบบนี้ นี่ จากนั้นกด C กด V นะครับกด V ขออภัยกด V เพื่อเปลี่ยนเป็นซ้อนดำจากนั้นมากำหนดสโตรกเบอร์ 25 เราก็จะได้ซีกหนึ่งแล้วนะครับซีกหนึ่ง ทีนี้เราลอง กด A นะครับเพื่อทำการปรับ center ให้ตรงกับด้านบนอะไรประมาณนี้นะครับ center ขออภัย ปรับ center ให้มันตรงกับด้านบน มันตรงกันเสร็จนะครับต่อไปเราจะใช้คำสั่งพลิกวัตถุนะครับเราหยิบเส้นไกด์ออกมาก่อน คลุมวัตถุ แล้วก็กดไปที่ Action แล้วก็เลือกไปที่พลิกซ้ายขวารวมเส้นกดปุ๊บ นี่แค่นั้นนะครับเราก็จะได้ตัว บล็อกตัวผู้ของเราเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะทำแกนกลางกันนะครับอันนี้บล็อกตัวผู้เราดึงออกมาก่อน เราได้ละบล็อกตัวผู้ของเรานะครับ ทีนี้เราจะทำแกนกลางเราก็ไปปลดล็อก Ctrl Alternate 2 ปลดล็อก ไปที่ Transparency ใหม่นะครับไปตั้งคุณภาพของเราให้กลับมา 100% กด Enter หนึ่งครั้งปุ๊บ ก็จะคงเดิมจากนั้นนะครับให้เราไปที่ Windows ไปที่ Image Test ไปเลือกอันแรกเลยก็คือAuto Color ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมา Color Slide Volume ฟึบ Advanced สักนิดนึง ลดน้อยลงให้สุด ภาพก็จะคมขึ้น เรามาลด Color ลงนิดนึง ประมาณนี้นะครับต่อไปเราไปกด X Path นะครับ คลิกขวา Ungroup คลิกที่โล่ง ดึงเส้นออกมานี่นะครับเราจะได้แกนกลางตรงนี้มาที่เหลือทำไงครับ ลบทิ้งไป ต่อไปเรามาคลิกขวา Release Compound Path เพื่อแยกวัตถุตรงนี้ออกจากกัน ลบสีขาวออก คลุมวัตถุ กำหนด stroke ปิด fill ตั้ง center แนวตั้งแนวนอน แล้วก็มาแก้ไขในจุดนิดนึงนะครับ กดเครื่องหมายลบ เพื่อมาลบจุด ที่มันงุ้มงำอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ที่เหลือไม่ต้องแก้อะไรเลย ใช้ได้เลย อาจจะมีซิกแซกตรงนี้นิดนึงเหมือนเดิม กดเครื่องหมายลบ ให้มันตรงๆซะ อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้พอ ยก ประมาณนี้นะครับ มันก็ จะได้ smooth นิดนึง ประมาณนี้ ถามว่าเวลาตัดจริงมันก็ไม่ได้เห็นผลนะครับตรงนี้แต่ว่า มองในโปรแกรมเนี่ยมันจะเห็นผลว่ามันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเราจะทำการกรอกขนาดนะครับในแกนกลางของเรากรอกขนาดแล้วก็ไปที่ Shift F8 นะครับก็คือ transform ขนาดนี่คือความสูงนะครับ ความสูงด้านบนสุดเนี่ยจะกรอกอยู่ที่ค่าตัว h นะครับ ค่าตัว h ก็จะกรอกไปที่ 26.2 นะครับ จากเวอร์เนียที่เราวัดได้นะครับ ส่วนขนาดความกว้างนะครับ กรอกไปที่ 23 กด enter ปุ๊บ นี่คือขนาดจริงพระนะครับ ขนาดแกนกลางพระ ทีนี้ เราก็ตั้ง center อีกสักหนึ่งครั้งนะครับ center แนวตั้งแนวนอน ผมจะทำงานในกลางหน้ากระดาษนะครับ ถ้าเกิดของใครไม่กลางหน้ากระดาษให้เราไปที่ Align เลือก Align to Artboard ตรงนี้นะครับ แล้วแต่เวอร์ชันนะครับ ถ้าเกิดของใครเวอร์ชัน19 18 ก็จะมาติ๊กตรงที่ Option ตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ Align to Artboard เหมือนกันนะครับ แนวตั้งแนวนอน อันนี้ก็เช่นกันนะครับ แนวตั้งแนวนอน ทีนี้เราก็ หยิบอันนี้ออกไปก่อนเกะกะ แล้วก็เลือกวัตถุข้างนอกนะครับ คือบล็อกตัวผู้ Shift Alternate ค้างไว้ ย่อลงไป จับไปคุม ตัวแกนกลางให้ได้เลื่อนแกนกลางขึ้นไป เลื่อนแกนกลางขึ้นไป มันก็จะเหลื่อมๆกันอย่างนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติของพระนะครับ เราก็ขยายออกมานิดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย นี่บล็อกตัวผู้เราสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้คำสั่ง action ช่องไฟเนี่ยแล้วแต่ชอบนะครับ ใน action ของผมก็จะมีทั้งหมด 0.8 0.7 0.65 ผมจะใช้ 0.8 0.7 แล้วกันนะครับ กดปุ๊บปุ๊บ ก็ได้บล็อกตัวผู้ตัวเมียมานะครับ แล้วก็ทำการ alternate ค้างไว้ลากออกมา แล้วก็ลบแกนกลางออกไป แค่นี้แล้วครับ เราก็จะได้บล็อก ตัวผู้ตัวเมียเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะทำ เป็น หูธรรมดานะครับก็จะเลือกไปที่ขอบนอกก็ลบขอบนอกทิ้งไปก่อน รูแอร์ปั๊มทิ้งไป ต่อไปเราก็จะทำขอบนอกนะครับความขอบนอกก็กดไปที่3มิลผมจะใช้ขอบประมาณ3มิลนะครับกด3มิลปุ๊บ3มิล ทีนี้ ในเรื่องของโปรแกรมเนี่ย เขาโค้งไปโดยธรรมชาติของเขานะครับเพราะนั้นความ smooth ตรงนี้ไม่มี เราจะต้องมาทำการแก้นะครับเราก็ทำการกด C ตัด ไปเลยนะครับตัด ข้างล่างด้วยเราจะแก้ไขซีกเดียวพอนะครับทำการแก้ไขเฉพาะ ซีกเดียวซีกนี้ทีนี้เริ่มต้นจากการแก้ไขตรงนี้ แก้ไขมุมตรงนี้ทำไงกด ศรขาวนะครับ ตรงนี้สังเกตดูว่ามันไม่ smooth ใช่ไหมเราลอง ลบจุดดู ตรงนี้ กด A ลองดึงดู เห็นไหมครับ เราก็มา slope ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ควรจะลบมุมสักนิดนึง ประมาณนี้พอนะครับมันก็จะแลสวยงามขึ้นประมาณนี้ ส่วนด้านบนนี้นะครับเราอาจจะ ลดลงมาสักนิดนึง ประมาณนี้ตรงนี้เราก็จะทำอะไร ตัดเฉียง มาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เหมาะเอาไปทำงานประเภท กรอบเงินกรอบทองอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะตัดจบมาประมาณนี้ ทีนี้ต่อไปเราก็จะเล็ง ด้านล่างเนี่ย ให้มันตรงกับด้านบนนั่นเอง ผมจะใช้เส้นไกด์เหมือนเดิมนะครับดึงมา ตั้งไกด์กลางเหมือนเดิม ก็จะหยิบตัวนี้นะครับกด A เหมือนเดิม ศรขาวนะครับเอามาให้ตรงอย่างนี้ ต่อไปเราก็ คลุมวัตถุแล้วก็ทำการพลิกรวมเส้นนะครับ ทำไม ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับรวมเส้นเสร็จก็ลบไกด์ออกไปก่อน ไกด์บัง ประมาณนี้ เส้นผมจะใช้ประมาณ 0.25 พอแล้วนะครับประมาณนี้พอต่อไปเราก็กดขอบนอกนะครับ5 มิล เราก็เอาขอบนอกนี้กับตัวแกนกลางแล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่คือแกนกลางนะครับแกนกลางที่เราจะเอาไปรัดพระนะครับตัวนี้ก็คือขอบตัดจริง ดึงออกมาแยกออกมา แค่นั้นเองนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนี่คือการออกแบบ กรอบพระนะครับสำหรับเอาไปสั่งตัดเลเซอร์ ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะพอทำกันได้นะครับในการออกแบบพระทรงเสมานะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อาจารย์ก็ขอสวัสดีนะครับ